จบก่อนโยมนะ จบก่อนนะ จบหัวจบเกล้าไว้ดีนะโยมนะเรามาทำบุญร่วมชาติใส่บาตรร่วมขันปลูกต้นไม้ร่วมต้น ถวายผ้าไตรจีวรจตุปัจจัย ร่วมกันนะและหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะโยมนะ เป็นบุญเป็นกุศล <coughs> หลวงพ่อพระแก้วนี่ก็เป็น พระคู่บ้านคู่เมืองของ ประเทศไทย มาเป็นเวลานานมากแล้วนะตั้งแต่สมัย เจ้าครองเมืองประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาวนะ เมื่อก่อนพ่อพระแก้วนี่ก็อยู่ ตั้งแต่สมัยเจ้าเมือง อะไรอนุวงศ์นะกษัตริย์ประเทศลาวนะ ส่วนพระศิวลีนี่ก็เป็นพระที่มีลาภมากนะ เป็น สาวกของพระพุทธเจ้านะอัครสาวกของพระพุทธเจ้ารูปหนึ่งเหมือนกันนะพระศิวลีนะพระผู้มีลาภมากอยู่ในครรภ์ มารดาตั้งแต่7 ปีนะ7 ปี 7 เดือน 7 วันถึงจะคลอดนะโอ้พอคลอดมาเนี่ยจะไปไหน ถ้าไม่มีพระศิวลีไปด้วยรู้สึกว่าวันนั้นพระคุณเจ้าเนี่ยก็จะ อาหารรู้สึก จะไม่สมบูรณ์เต็มที่นะถ้าวันไหนมีพระศิวลีไปด้วย นะก็จะมีลาภมากดังนั้นส่วนมาก เขาก็จะ บูชาศิวลีจะได้ไปไหนจะได้ไม่อดไม่อยากอย่างนี้เป็นต้นนะวันนี้เราก็ มาร่วม เบิกเนตรพระศิวลีกันด้วยแล้วก็ร่วมกับ คุณโยม ดร.วรพันธ์วันนี้ก็จะได้ ทำการเบิกเนตรหลวงพ่อ พระแก้วด้วยนะมาร่วมบุญกันถือว่า ถึงแม้เรา จะอยู่ที่ไหนที่ไหนนะแต่ว่าเราด้วยผลแห่งความดีนะปุเพกตะบุญญาตาแล้วก็ยังมาทำบุญร่วมกันอีกนะในปัจจุบันชาตินี้นะ
ครับขอประทานกราบเรียนเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ เจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคม วัดพิชยญาติการาม ที่เคารพอย่างยิ่ง บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ ทางท่านดร.วรพันธ์ อติ พิเบาดี ได้รับความเมตตาธรรมจากเจ้าพระคุณสมเด็จ ได้มาเป็นองค์ประธานพิธีเบิกเนตรองค์พระ และห่มผ้าพระพุทธไสยาสน์พระนอนตะแคงซ้าย ซึ่งเป็นพระเก่าแก่ประจำวัดป่าประดู่สมัย อยุธยา ในวันนี้เกล้ากับผมขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ไว้เป็นอย่างสูงยิ่ง ในลำดับต่อไป ขอประทานกราบอาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จ ได้เบิกเนตรองค์พระแก้วมรกตณโอกาสนี้ขอประทานกราบ อาราธนาด้วยความเคารพ
นันทิวันตโน เอ วังตวังวิชัย โห หิชยา สุชยมังคะเลอปราชิตา ลังเก สีเส ปตวิโกคะเล อภิ เก สัมปพุทธานัง อังคัมปัน มะโม ตติสุนังกันตังลุ กานันจยังปะ อะระหันตานันเตเตนะรัง วันดามิสัมปโตสัพเพพุทธา วะ ตา ปัจเจกานันจยัง ง อรหันตานันจะเตเจนะรัง พันธามิสัมปันโตสัพเพ พุทธา ตาปัจเจกานันจะยังบั อรหันตานันจะเตเจนะรัง พันธามิสัมปันโต
ในช่วงนี้เจ้าพระคุณสมเด็จได้ เบิกเนตรองค์พระเสร็จเรียบร้อยขอเชิญคุณโยมที่ ได้รับ ไทยธรรมไทยทานได้มาถวายแด่พระสงฆ์ ที่เจริญชัยมงคลคาถาขอเจริญพร9 ชุดด้วยกัน โยมจะได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก โยมจะได้ ติด เพิ่มอีก2ชุดนะอีก2ชุดเดินมาทางนี้อีก2ชุด ยก
โอเรียน เวียน นันดิวันตโนเอวังตวังวิชัย โท ยิชยันตุชยมังคะเลอปรายิตา ลังเก สีเส ปตวิโภคะเล เก สัมปพุทธานังมังคัมปันโต ปัง ละเตตุนังกันตังตุ กรังสุปภา ตันตุ สุขโน สุโม โต สัตุเยตัง
ในช่วงนี้ก็จะได้ถวายพระแก้วมรกต เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคม ทั้งพระแก้วมรกตและ พระศรีวลีมหาลาภด้วยนะวันนี้เจ้าพระคุณสมเด็จ ได้เป็นประธานได้เบิกเนตรทั้งสององค์เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่สาธุ สาธุ สาธุ ขออนุโมทนากับบรรดาญาติโยมทุกท่าน
ได้ร่วมนะครับได้บุญญาสมบัติโภคสมบัติทุกภพทุกชาตินะครับ
ก่อนที่จะรับพร
อุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสเพปูเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยถา มณิโชติระโสยถา ตุสัมปมังคลังรัง ตุสัมปเทวตา สัมปสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโส ทีภวันตุเต
ครับในนามคณะสงฆ์จังหวัดระยองโดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิทธินายก เจ้าคณะจังหวัดระยองเป็นต้นเป็นประธานพร้อมด้วยคุณท่านด็อกเตอร์วรพันธ์อธิการบดีพร้อมด้วยบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านก็ขอกราบขอบพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมวัดพิชญาติการาม ที่ได้มีเมตตาธรรมมาเบิกเนตร ในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงยิ่ง
วัดวาอารามเด่นดี สุขี ชี้ให้ใจอบอุ่น วัดป่าประดูมีญาติโยมมาทำบุญ สาธุชนรวมเกื้อหนุน ทุนทาน พระครูโสภิตปัญญากร คณะสงฆ์และกรรมการ ขอบคุณท่าน ทุกคน ญาติโยมหญิงชายเมืองระยอง พี่น้องตำบลท่าประดู ญาติธรรมอำเภอเมืองหญิงและชายทุกผู้ น้อมนำใจเชิดชู บูชา สาธุชนใกล้ไกล บ้านและวัดพัฒนา รวมใจมา ทำบุญ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านและวัดจึงคู่เคียงกันไป พระธรรมนำจิตใจ ทั่วกันพระเณรมีคำพร เทศสอนนานวัน จงสุขสันต์ เจริญ พร วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านและวัดจึงคู่เคียงกันไป พระธรรมนำจิตใจ ทั่วกันพระเณรมีคำพร เทศสอนนานวัน จงสุขสันต์ เจริญ พร